สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาถึงคิวแล้วนะครับฟรีเรน ไฮเปอร์ Max นะครับได้ปุ๊บรีวิวปั๊บนะครับมาดูกันนะครับว่าฟรีเรนในร่าง Hyper Max การใช้งานจะเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อเทียบคร่าวๆกับเฟรุนนะครับความสามารถเหมือนกันนะใช้เหมือนกันนะครับค่อนข้างจะโหดในแนวป้องกันตัวเองถ้าอนาคตนะจิ้มความสามารถก่อนถ้าความสามารถไปอยู่กับ Ranger ตึงๆโหดๆในอนาคตนะครับก็น่าจะแจ่มได้มากกว่านี้นะครับนะไม่มี combo แต่ป้องกันตัวเองได้ดีซึ่งรอบนี้ฟรีเลนกับเฟรุนก็มีจุดที่นำมาใช้งานแต่ตรงๆก็อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นที่มันโหดจัดนะครับซึ่งเมื่อวานตอนเย็นผมลงที่กลุ่มสมาชิกนะครับตัวเกมก็มีการแอบ buff อะไรไม่รู้นะในเรื่องของความสามารถแล้วก็ skill Ranger นะครับซึ่งยังไม่สามารถเจาะจงได้นะว่าเป็นตัวไหนอันนี้ต้องทดสอบก่อนนะครับซึ่งนะตัว Ranger เนี่ยเฟรุน damage หนัก damage คือหนักจริงนะครับนำไปใช้ประโยชน์โหมดอื่นได้นะด่านบอสหอคอยนะครับหรือด่านยากที่ยังไม่สูงมากนักเนี่ยผมว่านำมาใช้ได้ส่วน PVP เนี่ยมันติดตรงที่ว่ามันเป็น damage น้ำถ้าเกิดไม่ได้เจอไฟนะครับหรือไม่ได้เจอน้ำเก่าๆนะครับก็มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเจอตัวเก่าเมื่อวานรีวิวไปแล้วเจอไม้เก่าๆชนะเฉยเลย ลองไปดูนะผมว่ามันก็มีประโยชน์ครับอีกจุดหนึ่งก็คือเพิ่มระยะ skill ถ้าไม่มีตัวเพิ่มระยะ skill เนี่ยผมว่าช่วยได้ดีนะครับส่วนตัวของฟรีเลนแน่นอนครับมี reset skill มันเป็นกลุ่ม skill พิเศษนะครับมันก็เลยจะช่วยได้หลากหลายโหมดฉะนั้นก็ถือว่ามีจุดที่นำมาใช้งานได้ดีนะครับเฟรุนมี stun ด้วย ส่วนตัวนี้ก็ reset เน้น reset นะแล้วก็เป็น damage ไฟเพราะว่าตัวไม้โหดๆในเกมค่อนข้างเยอะเดี๋ยวมาดูว่าใช้งานจริงๆจังๆเนี่ยจะเก่งแค่ไหนนะครับก่อนอื่นขอโปรโมทก่อนใครยังต้องการสู้กับตู้กาชามีทุนอยู่นะแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับเจ้านี้ไว้ใจได้แน่นอน 100% ครับรับเติมเกมมากว่า 5 ปีและประสบการณ์สูงเลยทีเดียวครับร้านค้าก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับเติมถูกในเกม Ranger มีแค่ระบบ iOS นะครับถ้าอะไรที่เกี่ยวกับ Ruby เนี่ยต้องหา iPhone iPad มาเปิดกาชากดรับ Ruby กันนะครับอาจจะเกิดเป็น Android นะเติมแพ็คต่างๆอันนี้กดรับได้เองหมดเลยที่ไม่เกี่ยวกับ Ruby นะครับจะเติมเกมนะครับเติมเกมเติมบัตรบอกเลยต้องเติมที่ร้านนี้นะเจน้ำการค้า Top Up Center นะครับเติมถูกแล้วก็เติมไวด้วยนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับเจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับ ในส่วนของ status นะครับเป็นไหวพริบไฟนะครับมีพลังเวทโจมตี1.9 ล้าน Hyper Max เนี่ยจริงๆถือว่าสูงมากนะนะครับแต่ว่าตัวเฟรุนเนี่ยมัน2.6 ล้านเฟรุนคือหนักจริงๆนะแต่ว่าติดตรงท่านนั่นแหละนะพอเป็นน้ำก็อาจจะใช้ลำบากนิดนึงครับพลังชีวิตก็ให้มาสูงพอใช้ได้6ล้านครับคือตำแหน่งยืนมันไกลมากหลบ skill ด้วยตำแหน่งยืนสบายนะถ้าไม่มีตัวตีลึกตีล้วงตีข้ามครับ 190 จุดสบายครับหลบ skill ด้วยตำแหน่งยืนครับความเร็วในการเคลื่อนที่ถือว่าไม่ได้ช้าเท่าไหร่นะ77 ได้อยู่นะครับความเร็วในการโจมตีก็ธรรมดาไม่มีอะไรนะ cooldown Ranger ปกติครับ Ultra 9 Hyper 13 Max หารครึ่งนะครับและถ้า Ranger ใช้น้อยตัวนี้นะใช้ค่อนข้างจะน้อยแล้วก็ buff เดือนอีกสบายๆเลยครับเรื่องของแร่ธาตุ Ranger นะครับskill 1นะ damage ทะลุครับแต่ว่าเป็นแค่ ลดอัตราการใช้ skill ก็ไม่ค่อยมีผลเลยนะเอาเป็นว่าเป็น damage ไฟแล้วกัน skill นี้แล้วก็ทะลุด้วยนะครับ skill กว้าง330 จุดและก็ข้ามเนี่ยคือบอกเลยนะครับว่ามีจังหวะข้าม3ไม่เห็นด้วยคือข้ามค่อนข้างจะลึกมากนะครับแถม cooldown skill 7 วิ ข้ามเนี่ยแล้วแต่มุมมองเอาเป็นว่าข้ามก็คือข้ามจะข้ามเท่าไหร่เนี่ยไอตัวนี้คือข้ามชัดเจนแล้วข้ามอย่างลึกเลยนะครับส่วน skill 2 buff หน้าป้อมนะก็ reset skill หลบ skill ครับแล้วก็พ่วงด้วยยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบแบบต่อเนื่องของทีม buff หน้าป้อม buff กว้าง360 จุด cooldown skill 8 วิในร่าง Hyper นะครับส่วนความสามารถ Hyper ด้วยความที่ว่าตอนแรกเนี่ยผมมีเฟรุนตัวเดียวนึกว่าเป็น skill ของมันสรุปเป็นความสามารถนะที่มันมีนะครับ barrier ทักษะนะเป็น barrier เนี่ยขึ้นมาขวางอยู่ข้างหน้าครับตอนแรกผมนึกว่าเป็นพลังเวทมนต์นะสรุปเป็นความสามารถ Hyper นะครับที่เอาไว้บล็อก damage skill เมื่อยิง damage skill เข้ามาเนี่ยแล้วโดนนะครับถ้าโดนก็คือจะหายไป ถ้า Ranger ไม่ตายนะอีก5วิขึ้นมาใหม่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะโกงครับส่วนหลังๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมทดสอบดูนะตัวเฟรุนเนี่ยพอมันยิงโดนปุ๊บเนี่ยมันจะหายไปเลยครับถ้าเกิดยิงไม่โดนนะสมมติ damage เป็น0ติดหลบ skill แล้วก็ตามเนี่ยไม่โดนมันก็จะยังอยู่แต่ว่าผมทดสอบเมื่อเบื้องต้นเมื่อกี้นะฟรีเลนเนี่ยเหมือนยิงมาปุ๊บเนี่ยเหมือนมีจำกัด damage หรือเปล่าว่าแบบเอ้ย damage เบายิงไม่เข้า damage หนักนี่คือทะลุแตก ผมแปลกอยู่เหมือนกันนะเรียกได้ว่า อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ damage ว่าการซับ damage เนี่ยมันมีความแรงมากน้อย ไม่เหมือนกันนะนะแต่เรียกได้ว่าซับ damage ได้ค่อนข้างจะโหดความสามารถนี้ติด 100% นะ cooldown skill 5 วินะครับอย่างที่บอกถ้าไม่ตกกับ Ranger ตัวตึงตัวโหดในอนาคตโอ้บอกเลยครับว่าโหดแน่นอนครับผมใส่เกียร์ชิ้นเดียวนะ แล้วก็ยังไม่ได้ใส่ ศักยภาพด้วยเอาไปตีบวกตัวอื่นหมดแล้วนะครับไอ้นี้เพิ่งจะเริ่มปั้นใหม่นะเดิมนี่หน้าทีมเห็นนะผมมีการปรับเปลี่ยนหน้าทีมพอสมควรเลยนะครับ มาทดสอบดูนะครับว่าการใช้งาน จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมเอา ตอนแรกผมทดสอบเอาพีโก้มา ยืนดักระยะอยู่นะ โอ้โหนี่ผมยัง <laughs> สีวะนี่ยังอยู่เลยนะมาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างครับตัวฟรีเรนนะครับ หลักๆ 2 จุดนะ reset skill กับ damage ไฟผมมองแค่จุดนี้นะครับเพราะแอบเห็น จุดอ่อนนะ2จุดชัดๆในร่าง ไฮเปอร์ Max ครับ1คือถ้าไม่มีเกียร์ตี skill โดนแน่นอนผมบอกเลยว่าไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะเอาจริงๆนะอาจจะต้องพึ่ง buff แม่นยำ skill นะครับส่วน damage นี่ไม่ใส่เกียร์ถือว่าหนักความช้าใช้คำว่าเล็กน้อยเพราะว่าเมื่อเทียบกับไทกะที่กระโดดยิงหรือ Ranger บางตัวที่มันกระโดดยิงเนี่ยอันนั้นช้ากว่าเยอะอันนี้ถือว่าไม่ได้ช้ามากเนี่ยเห็นไหม เหมือนมันมี รับ damage ได้ นี่อันนี้คือน่าจะซับ damage เพราะว่าโดนยิงไปหนึ่งทีแล้วแค่กระเด็นนะจริงๆไอ้บอสตัวนี้เนี่ยยิงเข้านี่คือตายนะครับ แสดงว่า มันซับ damage ได้ค่อนข้างจะเยอะอยู่นี่ดูนะขนาดแบบว่าไม่มีเกียร์ พลังโจมตีเลยนะครับ อันนี้ตายอันนี้แปลกอยู่เหมือนกันคือตายปุ๊บ อาจจะนะคือด้วยความที่ว่าเพิ่งอัปเดต patch ล่าสุดมาอีก 1.2 ผมมองว่ามันเริ่มมีไอ้นี่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับตัวเลข damage เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับว่าเมื่อโดน damage หนักเท่าไหร่จะซับ damage ได้เท่าไหร่อันนี้คือน่าจะมีผลตรงนี้นะเรียกได้ว่าน่าจะแบบมีตัวเลขค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับผมใส่เกียร์ดีกว่านะครับ มาดูกันครับ ผมใส่เกียร์ชิ้นนี้นะเพราะว่ามีอยู่ประมาณนี้ครับช่องกลางเท่านี้นะครับ ก็จะได้หลบต้านอยู่ประมาณนึงหลบ94นะครับต้าน70มาดูครับว่า damage 1จุดตีบอสปกติที่ผมทดสอบเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เบื้องต้นนะความสามารถนะครับก็มี damage เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะว่ามันซับ damage ได้ขนาดไหนนะครับ แต่บอสตัวนี้เอาจริงตีโคตรหนักเลยครับดอกเดียวนี่ไปเลยครับไปคุยกับรากมะม่วงทันทีนะดูครับ นี่ลึก หนักด้วย1จุดนี่ก็ประมาณสัก25 เปอร์ได้นะ สองทีครึ่งหลอดเกินครึ่งหลอดด้วยนะครับ ส่วนซับ damage ตามนี้เห็นเลยนะครับว่าเอ้ยซับ damage ได้ barrier แบบยังไม่แตกด้วยนะเมื่อ damage ไม่แรงพอนะ เหมือน barrier ไม่แตกครับทดสอบอีกด่านหนึ่งนะเพื่อที่จะให้ดูนะครับว่ามันข้ามลึกมากจริงๆข้ามลึกแบบถี่ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเมื่อโดนประชิดเนี่ยโหพี่ข้ามไปสุดจอได้อยู่เหมือนกันนะครับถ้าเป็น PVP นะหรือ PVP หมุนเวียนสัปดาห์ที่2บอกเลยครับว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่นำมาใช้ประโยชน์ได้ดีนะในฐานะของ damage ไฟนะครับดูนะครับอันนี้คือ ลึกมากๆนี่ผมเห็นมันมีลึกไปมากกว่านี้อีกด้วยนะเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวขยับนิดนึงแล้วกันนะ นี่ดูครับไอตัวเขียวที่สุดจอนะสุดจอซ้ายไปขวาเลยนะซึ่งถ้าเกิดเป็น PVP เนี่ยอันเนี้ยมันคือข้าม3เลยนะ เดาเป็นว่ามันข้ามลึกแล้วกันครับ โอ้โหดูนะไอตัวปลายๆนี้ไปนู้นเลยครับเนี่ยอย่างที่บอกครับว่า เฮ้ยใช้ประโยชน์ได้ชัดเจนในฐานะโอ้โหลึกครับ ชัดเจนนะ ใช้คำว่าข้ามน่าเกลียดแต่เป็นเกมนั่นเองครับเกมตั้งรับนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าโพไซดอนถูกพิสูจน์ตั้งแต่วันแรกนะครับว่าเล่นเองข้าม3นะครับแต่ว่าพอเล่นพอเป็นเกมตั้งรับเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นข้าม2บางทีไม่ข้าม2เลยก็มีนะครับทดสอบกับ Ranger ดีกว่านะครับ ผมจัดบททดสอบค่อนข้างจะ ตึงอยู่นะ ตัวแรกครับ ID4 ไมกี้ไหวปะวะไม่อาจจะไม่ไหวก็ได้นะไมกี้9ดาว max นะครับ เดี๋ยวนี้เราบอกเลยนะครับว่าแม้ว่า Ranger จะแพ้ธาตุเนี่ยแต่ถ้าเกิด ร่างมันแบบเป็น9ดาว max เนี่ยแล้วเกียร์ดีหน่อยนะผมว่ามันตึงนะ เฮ้ยโอ้นี่โอเคหน่อยนะครับ นี่ซัดไมกี้หายเกลี้ยงได้อยู่นะครับ ไปต่อครับ ซัดไมกี้9ดาว max หายนี่ผมว่าโอเคแล้วนะครับ เกียร์นี่เกียร์มาตรฐานเลยนะครับ แต่ว่าสุดท้าย อันนี้ผมเห็นจุดอ่อนนะผมดูนะครับที่แพ้นี่คือไม่ได้โดนไมกี้ยิงนะโดนขีปนาวุธนะครับอันนี้คือเป็นจุดอ่อนหนึ่งแล้วนะครับที่ มีความเปราะบางนะครับ Ranger จะบล็อก damage skill เท่านั้นถ้าโดนตีธรรมดาโดนตีธรรมดาติด cri นะครับโดนขีปนาวุธตายนะครับ Ranger มีความเปราะตรงจุดนี้ถือว่าเป็นจุดอ่อนในร่างนี้นะขึ้น9ดาวนี้ไม่รู้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ ส่วนของเกียร์นะครับถ้าไม่มีตี skill โดนแน่นอนผมบอกเลยว่ามันไม่ได้แม่นมากนักเอาจริงๆนะอาจจะแม่นน้อยนะครับยกเว้นว่าไปเจอ Ranger กากๆปอกๆเก่าๆอันนี้จะเข้าง่ายหรือลีกที่ไม่ได้สูงมากนักนะครับอย่างที่บอกนะว่าลีกล่างๆเนี่ยมันไม่มี reduction rate นะครับมันก็คือโดนกันง่ายๆเลยลีกล่างๆนี่คือซัด damage กันได้ว่าค่อนข้างจะง่ายได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเกียร์ก่อนนะ ไมกี้นะครับเกียร์นี่ไม่ได้ง่อยกระรอกนะ อันนี้ไมกี้นะครับก็ประมาณนี้ครับตัวต่อมาครับผมจัดเป็น เอมิเลียมาไมกี้แล้วต้องทดสอบดูครับ เอมิเลียก็ถือว่า patch อัปเดตหรือยังก็ไม่รู้นะครับ มาดูกันครับเราคาดหวัง damage ชนะธาตุ อย่างน้อยต้องตีให้แตกตีให้หายครับ เปราะบางไม่เป็นไรครับ ซัดเอมิเลียได้ไหม โอ้ไม่เข้าครับนี่คือเกียร์โดนแน่นอนนะ นะครับ นี่เห็นเลยนะครับ โอเคก็จะเข้านะใช้เวลานานพอสมควรครับ แล้วไอ้ barrier นะครับ มันไม่ได้กันขีปนาวุธเนี่ยผมว่าขีปนาวุธโดนนี่แบบว่า ถ้าโดนขีปนาวุธที่แบบอัพสูงๆนะตายนะ ดูครับจุดจบจะเป็นไง เหมือนโดนตีธรรมดามันก็โอ้โหไปอยู่เหมือนกันนะเนี่ย Ranger คือดูเปราะมากจริงๆ อันนี้เป็นจุดอ่อนนะว่ากันตรงๆนะ นะครับ จุดแข็ง damage ไฟ reset skill แต่นี่ไปโดนไม้นี่เราเอามาตีไม้นะตีไม้ไม่ไหวเลยนะครับ มาตัวนี้เอาเป็นประมาณนี้แล้วกัน โอ้โหเรียกได้ว่ากว่าจะซัด damage เข้านะ ใช้เวลานานอยู่ครับนี่คือขนาดเกียร์ตี skill โดนแน่นอนนะแต่ว่าเอมิเลียเรารู้กันอยู่แล้วครับว่าแม้ว่ามันจะโดน nerf แค่ไหนนะแต่ผมว่ามันก็ยังเป็นตัวที่ถือว่าใช้งานดี ให้ดูประมาณนี้ดีกว่าคือยืนคุยกันเฉยเลยอยากสนิทกันหรือเปล่า โอ้โหแอบงงอยู่กันนะ ขออนุญาตดีกว่า เพราะว่าเราทดสอบครับ ผมขอช่วยหน่อยขอตัวช่วยหน่อย เอาพีโก้นะครับพีโก้ไม่ได้ยืนใกล้มากนะ240เอามาครับ ทดสอบกับม็อบ จุดอ่อนเห็นแล้วผมทดสอบให้ดูแล้วว่าเปราะมีความเปราะอันนี้คือมาทดสอบว่า ถ้าตีเขาล่ะ จะตีเข้าอย่างรวดเร็วได้ไหมอันนี้น่าจะได้อยู่นะเพราะว่าม็อบเป็น Hyper Max นะครับ ถ้าเป็น9ดาว max อีกเรื่องหนึ่งนะบอกก่อนนะเดี๋ยวนี้เนี่ย Ranger 9ดาว max นะครับ มันค่อนข้างจะดูเถื่อน เยอะเลย โอ้อันนี้เพิ่งจะซัด damage ได้ครึ่งเดียวเองอะ่ะ เพราะว่ากระเด็นคือ damage เข้าไปครึ่งหนึ่งนะ อ่ะก็ ต้องใช้ก่อน เอาตรงๆต้องใช้ก่อนตอนนี้คือเรียกได้ว่า ยังไม่เห็นความว้าวนะความว้าวของ ฟรีเรนครับมีจุดเดียวนะครับก็คือข้ามครับข้ามจนน่าเกลียดจริงๆอันนี้เป็นความว้าวอ่ะส่วนตัวนะผมมองความว้าวอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคถ้าเป็น Hyper Max เจอกันนี่พอจะไหวอยู่นะ นะครับซึ่งเกียร์ก็ เกียร์หมกเหล็กเกียร์หมกเหล็กนะครับตัวสุดท้ายผมเอาเป็นเมกูมินแล้วกันเอาไฟไหวพริบไฟมาเจอไหวพริบไฟนะ มาครับเจอเมกูมินครับ ไหวไหม มาครับสุดท้ายท้ายสุด ทดสอบนะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะ ต้องรอดูครับจะมี buff มีอะไรพิเศษไหมนะ ซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยนะครับทั้งคู่นะจริงๆเนี่ยทั้ง frieren แล้วก็เฟรุนเนี่ยต้องพึ่งการเล่นเป็นทีมพอสมควรเลย มาครับไฟชนไฟมาดูกันครับ นี่ช่วยนะเราช่วยมันนะเราช่วยมันก่อนนะ ถ้าช่วยแล้วแพ้นี่ก็ ไม่ไหวนะ ที่ผมมาช่วยจุดหนึ่งเพราะว่ามันมีหยุด5วินาทีนะครับ ให้พีโก้มารับหยุด5วินาทีแบ่งไปบ้าง ดูซัด damage คือติด reset skill เยอะไปหน่อยอันนี้คือปัญหานะครับของตัวของ frieren นะครับตามปกตินะตัว buff นะครับหลายตัวเป็นอย่างนี้นะ วิ่งไปหาเขา แล้วยังไง โอ้โหโดนขีปนาวุธตายหมดนะครับ ส่วนยิงเขาก็ตายได้อยู่โอเค ซัดกันไปคนละดอกคนละดอกคือคู่นี้ถ้าเปรียบเทียบกันนะ เอาส่วนตัวนะ ผมยังชอบเมกุมินมากกว่านะครับ เพราะเมกุมินนี่เป็น damage ทะลุ stun เป็น damage ไฟแล้วก็มีความป่วนนะครับแล้วก็ หยุด5วินาทีด้วย ตามนี้ก็รีวิวกันตรงๆครับ ความเก่งขึ้นของ Ranger ขึ้นอยู่กับเกียร์ตัวรอบข้างแล้วก็การอัปเกรดอะไรต่างๆจะมีผลนะซึ่งถ้ามันแบบขึ้นเป็น9ดาวนะครับมันน่าจะโหดได้มากกว่านี้นะเบื้องต้นก็คือประมาณนี้เดี๋ยวลองเล่นเป็นทีมกันดีกว่านี่ก็เจอนะเมื่อกี้เห็นเลยนะครับ frieren ครับมาลองดูครับเล่นกันเป็นทีมดูบ้างนะครับ ซึ่งผมเนี่ยใช้เนี่ย ก็บอกเลยครับว่าเล่นเป็นทีมดูดีขึ้น ใช้ง่ายขึ้นนะดูชนะศัตรูง่ายขึ้นนะครับซึ่งจากคอมเมนต์เนี่ยเฟรูนคนก็บอกเยอะครับว่า ชนะง่ายขึ้น ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามไม่รู้ครับเล่นเป็นทีมดูชนะง่ายขึ้นนะ แล้ว frieren ผมล่ะ ฝั่งนั้นหงายครับดูครับ frieren นะ ผมมีตัวน้ำมีชินจังนะครับน้ำมีชินจังตัวเดียวครับรับไม่อยู่ ดูเอาแล้วกันนะ เอาตรงๆครับรีวิวตามนี้เลยครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็มีจุดที่ใช้งานพิเศษได้ก็คือเป็นตัว Reset Skill ครับถ้าไม่มีตัว Reset Skill ผมว่าน่าสนใจนะ อย่างน้อยนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับแล้วก็ไปพึ่งตัวอื่น เพราะว่าอันนี้ก็ยิ่งเห็นชัดแหละว่าก็ไม่ใช่ Ranger ตัวแบกครับเอามาทำ damage กับตัวไม้ได้ไหมได้ครับขึ้นอยู่กับว่า ไปเจอตึงแค่ไหนเอาตรงๆนะมันก็ต้องเปรียบเทียบกันด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดไปเจอตึงมากๆบางทีก็ซัดไม่ทันยิงแตกไม่ทันนะครับเพราะว่า damage ถือว่าตัวเลขสูงนะแต่ว่าไม่ค่อยแม่นครับแล้วก็ไม่ได้ตีหายอย่างที่คาดหวัง ส่วนตัวผมมองว่า ก็แอบผิดหวังเล็กๆนิดนึงไม่ได้ถึงขั้นน่าเกลียดนะคือมองว่าจริงๆตัวโคโรโบคู่เทพเนี่ยมันน่าจะเก่งได้มากกว่านี้อาจจะเดี๋ยวต้องรอดูนะ เกมน่าจะต้องขยับ buff นู่นนี่นั่นได้อีกนะครับ นะเดี๋ยวต้องลองขึ้นเป็น9ดาวก่อนนะผมขึ้นนะ นะตัวเฟรุนขึ้นไปแล้วครับใช้ดีขึ้นชัดเจน ส่วนตัวฟรีเรนเดี๋ยวขึ้นแล้วเดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีนึงครับว่าเป็นไงบ้างเบื้องต้นคือไฮเปอร์แม็กเรียกได้ว่ายังดูไม่ค่อยโดดเด่นมากนัก แต่ว่าขึ้นเป็น9ดาวคือต้องได้ความสามารถที่ดีด้วยนะเพื่อที่จะมาช่วย support Ranger คือไหนๆใจก็รักไปแล้วอ่ะ ก็ต้องเอามาใช้งานหน่อยนะครับ ซึ่งถ้ากระโดดยิงสวยนะ นี่กระโดดยิงครับ เล่นเป็นทีมคือตามนี้ครับกระโดดยิงหวังผลได้ ศัตรู เดี๋ยวดูม็อบนะม็อบเอาอยู่ไหม ลืมกดอมตะครับอันนี้ม็อบหายหมดเลยครับนี่ แต่ว่าหายเพราะเมกุมินไหมไม่รู้ครับ เมกุมินผม ไม่ได้ใส่เกียร์โดนแน่นอนครับผมใส่เกียร์ปล่อยตัวไวนะ เอาลืมใช้ item ครับ โดนกดหน้าป้อมเละอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาดิเอาแพ้เฉยเลยครับ โอ้โห เอาไม่อยู่โอ้อะไรเนี่ย ขอดูทีมหน่อย โอ้โหนี่คือ ยังไม่รอดเลยนะ แต่ว่า Ranger โอเคครับตัวดีเกียร์ดีแล้วประมาทด้วยแหละเมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้ item นะไปปล่อยเขาตีนะครับ อันนี้ เขกกระโหลกตัวเองนะเพราะว่าจังหวะเมื่อกี้จริงๆเราต้องลงน้ำแข็งแล้วต้องซ้ำให้ตายครับอย่าประมาทครับถ้า Ranger กับทีมเรายังไม่ได้โหดมากนักนะครับเมื่อกี้คือพลาดนะปล่อยให้เขาตีจนสร้างกลุ่มไม่ทันนะ ทีมนี้ตัวเก่าเยอะครับถ้าแพ้ก็ ยอมเลยครับนี่ไม้เขาเยอะด้วยนะ ไม้เอเรนครับ ไม้ โอ้ชื่ออะไรไม่รู้ครับจำไม่ได้ครับ ไม้เพียบเลยครับนี่ ดูริยางนะครับ เมริโอดัส ดูครับไม้จะต้องหายไปให้หมดนะครับ ไอ้ผมนึกชื่อไม่ออกอ่ะ จำได้ว่ามันเป็นเพิ่มแร่300นะครับผมเหมือนโดนดันเลยทีมผมเหมือน กองหน้ายังไม่ไหวนะ กองหน้ายังไม่ไหวเลยนะครับ เราไม่อัดป้อมนะให้เขาวิ่งมาก่อน มาแช่ตรงนี้ครับ Ranger ทีมผมก็ยังอัปเดตไม่ตึงนะครับ Combo เขาก็มีแร่นืดมานิดๆแต่ก็พอโตไม่เยอะก็อาจจะไม่ได้ตึงมากนักนะครับ หลักๆก็จระเข้นะครับดูยางนะครับ แล้วก็บาวร็อกนะครับ แล้วก็ตัวเก่าๆนี่อย่างนี้พอสู้ได้แต่ก็เกือบอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ไปมาๆนะ อีหยังวะเนี่ย เกียร์ก็ใส่โดนแน่นอนแล้วนะ เดี๋ยวค่อยไปพึ่ง Ranger ตัว อื่นๆเดี๋ยวผมปรับจูนทีมก่อนอันนี้ต้องปรับจูนทีมก่อนเพราะว่าผมเพิ่งจะจูนทีมมาสดๆเลยนะครับ แล้วก็อาจจะดูยากด้วยนะครับเพราะว่าเมกุมินเนี่ยผมเพิ่งจะทำเป็น9ดาว max เดี๋ยวไว้มีโอกาสค่อยมา รีวิวแล้วกันนะ เดี๋ยวหา ไม้เยอะๆหน่อยดีกว่า ไม้โอเคโอ้โหนี่ ใช้อยู่นะ โอ้อันนี้คือน้องเจียยุทธที่แบบว่ามาอยู่ในช่องผมบ่อยๆไหม ไม่ตีแล้วกัน พอดูแล้วนะตัวเบายมทูตค่อนข้างจะตึงนะครับเบายมทูตช่วยทีมไม่เยอะนะหลังๆเราเห็นแล้วครับว่า Ranger แสงมืดตัวดีๆเนี่ยมันช่วยแบกทีมได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับทีมนี้โอเคไม้เยอะอยู่ มาลองดูครับ มีบินด้วยเรามีการบินพอดีครับทิ้งท้ายด้วยทีมนี้ โอ้ไหวไหม ไหวไหมฟรีเรนเฟรุน หรือแบบยังไม่ได้ buff เต็มเหนียว ยังไม่เต็มเหนียวอีกแล้วเนี่ยเอาอีก โอ้โหเดี๋ยวคงมีร้องขอไหมคงไม่นะผมว่าจริงๆเนี่ย damage นะผมว่ามันก็หนักอยู่ประมาณนึงแล้วล่ะนะ แต่ด้วยทีมผมเนี่ยกองหน้าผมจะมีเพียงแค่ตัวโอลิเวอร์ตัวเดียวนะครับที่เป็นตัวดีๆนะ นอกนั้นไม่มีครับแต่โอเคสู้ได้สู้ได้ เพราะว่าคัดทีมครับคัดทีมคือคัดเอาแบบเอาไม้มาเยอะๆนี่แล้วเราก็ใช้ไฟจัดการครับแล้วก็ reset skill ครับ สาเหตุที่แพ้ส่วนใหญ่เนี่ยกองหน้าเอาไม่อยู่แล้วก็กองหลังโดนดันปุ๊บก็ไปหมดเลยครับ Ranger คือไม่ได้มีตัวไหน ถึกตึงนะครับ นะไอมิเลียครับ stun ว่องไวครับยังช่วยได้เยอะ โอเค ก็ <laughs> มันยังไม่ได้แบบแบกนะเอาจริง Ranger ไม่แบกเลยครับ Ranger แบบว่า อาจจะไม่ได้สร้างความแตกต่างมากขนาดนั้นนะด้วยความสามารถป้องกันตัวเองเนี่ยตัวเองต้องดีได้มากกว่านี้นี่คือพูดตรงๆนะตัวเองต้องดีได้มากกว่านี้ครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น reset ก็ต้องไปพึ่งตัวอื่นแล้วก็ตัว damage ของมันเนี่ยเป็น damage ไฟที่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะอย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่กับลีกที่อยู่ศัตรูที่เจอนะครับอย่างเมื่อกี้เจอม็อบตีม็อบได้สบายๆครับเจอเอมิเลียคุยกันจนสนิทได้เลยครับเจอไมกี้ตีไมกี้แตกอยู่เหมือนกันนะครับเจอเมกุมินก็ สูสี <laughs> สูสีไหมไม่รู้นะแล้วแต่มุมมองนะคือเอาเป็นว่ามันก็ ไม่มีความโหดแบบชัดไปด้านไหนอ่ะคือแบบไอ้บางอันมันเอ้ยความสามารถโหดเอ้ยความสามารถยังโหดนะเฮ้ย skill นี้ยังโหดนะเฮ้ย damage ตัวนี้ยังโหดนะเอาเป็นว่าไปประมาณเนี่ยมันยังมีความค้างเติ่งอยู่นะครับคือไม่ได้สุดไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะเรียกได้ว่าเอาจริงๆถ้าเกิดมี Ranger ตัวเดิมๆดีๆตึงๆเนี่ย ใช้ไปก่อน ลุงนะเห็นทีมแล้วนะ ลุงใช้เฟรุนนะครับ ใช้เฟรุนตัวเดียวส่วนเกมเล่นเอง อันนี้ปรับทีมแล้วมีคนบ่นนะเรียกลุงไปช่วยนะครับปรากฏว่าสมชายมาครับลงมายังไม่ทันเต้นเลยนะดิ้นกลางอากาศเลยครับหลักๆลุงใช้นะครับตัวของ เฟรุนนะครับ ก็เพิ่มระยะ skill ใช่ไหม stun นะครับ damage หนัก แต่ว่าไฟมันก็จะเจอกันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ นี่คือยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ซึ่งนะตำนานก็จะเป็น กระจกที่สะท้อนมานะครับว่าจริงๆเขาเวลาเขาทดสอบเขาก็ต้องทดสอบนะนะครับอย่างคุณวัดเงี้ยก็น่าจะมีการเปิดแล้วก็ปั้น max ทดสอบแหละแต่ว่าสุดท้ายพอไม่ผ่านก็ตามที่เห็นนะเพราะว่า Ranger ทดสอบแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันไม่ได้โดดเด่นไปในทิศทางใดทางหนึ่งนะครับแล้วก็ด้วย skill บางอย่างเนี่ยตัวเดิมๆมีอยู่แล้วเอาเป็นว่านะบทสรุปง่ายๆของรอบนี้เนี่ยคือถ้าไม่มี Ranger ในตำแหน่งนั้นๆ skill นั้นๆเนี่ยถือว่านำมาใช้ได้ไม่ได้กากนะเอาจริงไม่ได้กากนะนำมาใช้ได้มันเปลี่ยนหน้าทีมจริงๆของผมไอดีหลักเล่นเนี่ย ตัวเฟรุนนะเหมือนไม่มีอะไรครับเฟรุนช่วยได้เยอะนะครับส่วนฟรีเลนเดี๋ยวค่อยดูไปเทนนิสตอนนี้คือเรียกได้ว่าอยู่กับไอดีนะดีขึ้นมาประมาณหนึ่งแต่ว่าตัวนี้มันอาจจะแบกอยู่นะมันก็เลยเรียกว่ายังไม่ชัดนะครับเอาบทสรุปเอาเป็นประมาณนี้ครับถ้าขาดแบบ skill ตรงไหนจุดตรงไหนขาด reset skill ถือว่านำมาใช้ประโยชน์ได้นะส่วนอื่นก็เรียกได้ว่าถ้ามีทีมเดิมแน่นๆตึงๆก็เรียกได้ว่าอาจจะเบียดยากยกเว้นว่าใจรักจริงนะนำมาใช้ได้ไม่ได้น่าเกลียดแต่ก็ไม่ได้โหดไม่ได้แบบโอ้โหแบกจ๋าหรือไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเฮ้ยจำเป็นต้องมีเพราะทีมโหดมากเบื้องต้นยังไม่เป็นนะยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวต้องรอดูตัวเกมก่อนว่าจะมีการขยับเบื้องต้นไหมนะถ้าไม่ชอบ Ranger ไปเปิดเกียร์ก็ได้นะถ้าทุนหมดครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับอาจารย์นี้ไว้จะได้ 100% นะร้านค้ารับเติมเกมมากว่า5ปีแล้วครับประสบการณ์เต็มนะแล้วก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับรับเติมถูกเฉพาะ iOS นะในเกม Ranger นะครับแต่มีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android นะถ้าเกี่ยวกับ Ruby นะต้องหา iPhone iPad มาเปิดกาชากดรับ Ruby กันนะครับมีรับเติมเกมมืออื่นด้วยราคาถูกเติมไวต้องร้านนี้นะเติมเกมเติมบัตรนะครับต้องร้านเจ๊น้ำการค้าครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครอยากเติมเปิดนะเกียร์ถือว่าเกียร์แจ่มนะครับส่วน Ranger ก็ตามนี้ประมาณนี้ครับใครอยากลองสูตรอะไรต่างๆเนี่ยออกนะถือว่าออกนะแต่การใช้งานก็อีกเรื่องหนึ่งรอเกม buff แล้วกันนะครับเอาวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ